ก็ถึงแหลมบาลีฮายนะฮะ ก็สโลแกนผมช่วงนี้คืออยากลำบากก็ตามมานะฮะ <laughs> หุย โอ้ยโปรแม็กนะ โอ้ยตัวเบลอเลยครับฟูดองนะอันนี้ของเด็กๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นหมึกกล้วยนะแล้วก็มีหมึกสายตัวหนึ่งนะครับของน้องนะที่มาตกถึงนะ สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับพบกับผมนะครับกับวันเสาร์นะฮะตอนค่ำคืนนะครับที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะกลางวันอ่ะ โอ้ผมออกไปแล้วนะออกไปหามาหาหมึกนะฮะผมบอกได้เลยว่าลมและคลื่น ก็ว่าแรงแล้วนะ ไปเจอฝนอีกนะครับโอ้เปียกมากนะตอนเช้าเลยไม่ได้อะไรนะได้ความเปียกกลับบ้านอย่างเดียวนะครับล้มเหลวนะฮะโอ้เซ็งมากเลยนะอุตส่าห์เป็นวันหยุดนะครับก็ แต่ยังไม่ไม่ไม่เลิกความพยายามนะก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปหาหมึกให้เพื่อนๆอีกนะเออ แต่ว่า หมายตอนกลางคืนเนี่ยที่แบบว่าหลบลมด้วยเนี่ยโอ้มันก็หายากนะเพราะลมยังแรงอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่หมายหรอกที่ผมนึกออก ก็เดี๋ยวจะไปแหลมบาลีฮายกันเพราะตอนนั้นมันมีเขาพัทยาคอยกั้นลมอยู่นะลมมันมาทางซ้ายนะฮะผมก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นที่หลบลมที่ดีที่สุดละแต่ไม่รู้จะมีตัวไหมนะก็เดี๋ยวจะไปลองดูกันดีกว่าก็หวังว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จมั่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเออไอแมวโอ่งไอแมวโอ่งไอแมวโอ่ง ก็ถึงแหลมบาลีฮายนะฮะ ส่วนน้ำก็ประมาณนี้ครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่าน้ำสวยนะ แต่ว่าเมื่อกลางวันฝนมันตกลงไปนะครับตกเยอะพอสมควรนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกับหมึกหรือเปล่านะเพราะน้ำสภาพน้ำอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ โอ้ ก็หวังว่ามันจะมีตัวนะครับ แต่น้ำก็โอเคอยู่นะดูใสๆนะ เดี๋ยวประกอบคันแป๊บฮะ วันนี้มากับโปรแม็กท่อน้ำซิ่งนะครับ ก็สโลแกนผมช่วงนี้คืออยากลำบากก็ตามมานะ <laughs> มันก็เหลือไม่กี่คนนะที่อยากลำบากเลย ลำบากจริงๆเมื่อเช้ามันก็ตามผมไปนะไปเปียก ตกก็ไม่ได้ตกนะ <laughs> ไปเปียกขี่รถเล่นเฉยเลย ก็หวังว่าคืนนี้จะมีอะไรให้ผมบ้างนะ เออ ขอเยอะๆ <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ว่าขอเยอะๆได้ไหม ไม่เคยเลยไม่เคยตกได้เกินหนึ่งกิโลหรือว่าสิบตัวเลยนะ ขอสักทีเถอะโอ้โหตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ย โดนไปเยอะแล้วด้วย ได้ไหม โดนไหมเอ้ยโดนเว้ยโดนเว้ย อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เรียบร้อยอุ้ยสวยด้วยหอม
มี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 พี่มีมีไปเลยไปเลยไปเลย
เออนี่น้องเขาได้นะหมึกไซส์ใหญ่เลยหอมไซส์ใหญ่เลย มาแล้วมาแล้วอุ้ยเข้ากล้องหน่อยเขาเข้ากล้องหน่อยหันหน้าหน่อยเอ้ยน้องสวยมากครับ แว้นเนี่ยไซส์แว้นไซส์เอาเอาเลย มานะหมึกมานะ เมื่อกี้มาเป็นคู่เลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอ้าน้องไปไหนแล้ว ไปแล้ว โอ้โห แน่นอน ตีตั้งนานเลย ตีตั้งนานไม่จับ น้องเข้ามาตีสองไม้จับเลยโหตัวใหญ่ด้วยน้ำตาจะไหลเลยโก ก็เดี๋ยวมาพักกินน้ำกินท่าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเขาไป หมายลับนะหมายลับ หมายลับไปละ พูดชื่อไม่ได้ด้วยถ่ายมากก็ไม่ได้นะเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว เดี๋ยวไปดูกันจะไปตรงไหนนะแต่บางคนก็รู้แหละแต่มันพูดไม่ได้จริงๆนะ ตอนนี้ผมกำลังรอเวลานะฮะ ต้องรอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ มาก่อนไม่ได้นะ ก็ถึงจุดที่ผมจะมาตกแล้วนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆว่าผมไม่สามารถที่จะ ถ่ายอะไรได้มากนะ แล้วก็พูดอะไรไม่ได้มากด้วยนะ เพราะว่ามัน ผมคิดว่าเผลอๆไม่ควรจะออกด้วยหรือเปล่า <laughs> อี พี เนี้ย แต่ผมจะถ่ายแคบๆอะเอาแบบว่า เออไม่ให้เป็นปัญหากับใครนะครับ เอาเป็นว่าคนไหนไม่รู้จริงๆนะก็ เอ่อซิปมาหลังไมค์ในกันเดี๋ยวผมบอกให้นะสำหรับคนที่อยากตกนะครับ ที่สำคัญนะฮะมาหมายนี้คือเรื่องความสะอาดนะความสะอาดนี่สำคัญมากๆเลยนะเออ แต่ก่อนแต่ก่อนตรงนี้เขาก็ให้ตกแหละ แต่ตอนแต่เพราะมีเรื่องของความความสกปรกเนี่ย เขาถึงไม่ให้ตกแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะไงก็คนที่มาตกก็ ขยะแล้วก็น้ำหมึกนะ หมึกได้หมึกมาเอาเข้าถุงเลยนะครับดีที่สุดนะฮะ น้ำมันค่อนข้างจะลึกนะ ผมก็จะ เจอแบบเออเหมือนโยธกาเหมือนเจอบนเรือ เฮ้ยโปรแม็กโดนนะไหนไหนหมึกอะไรอ่ะ เฮ้ยหมึกไอ้นี่ว่ะหมึกกล้วยนี่ว่ะ นี่น้องโปรแม็กจัดมาแล้วเฮ้ยไซส์สวยด้วยไซส์สวยด้วยมีถุงป่ะ ตอนนี้เอาใส่ถุงนี่อ่ะ เฮ้ยอย่าบังนั้นมันสกปรก มานะมานะมีมีจริงๆนะ ทั้งที่วันมันก็ลมแรงนะครับ เขาเปิดไปแล้วฮะโปรแม็กเปิดไปแล้วครับ โปรแม็กโอ้ยโปรแม็กจัดหอมมานะเดี๋ยวเขาดูหน่อยดิ แม็ก โอ้ยโอ้ยขอบใจนะแม็กไอ้เหี้ย เต็มเต็มเลยเข้ากล้องเลยดิโหสวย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  หอมใหญ่มากครับโปรแม็กจัดมาครับ ต่อไปตาผมนะฮะ โดนแล้วนะผมโดนบ้างแล้วนะครับโหไซส์ไซส์เป็นไง ไซส์เป็นไงไซส์เป็นไง เอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวเลอะเลยอุ้ยหมึกกล้วยตัวเลอะแม็ก อุ้ยหมึกศอกปะวะ โอ้เหมือนหมึกศอกเลยนะ อ่า โดนมากแล้วนะครับ เฮ้ยผลงานผมนะไอ้ใส่ถุงไอ้ถุงที่ไหน เดี๋ยวมันเลอะพื้นเขา เอาเอาออกมาเลยดิ สวยด้วยสวยด้วยไซส์สวยเลย หมึกศอกครับหมึกศอก <laughs> อย่าให้เลอะที่เขานะครับมันไม่ดี ไอ้เจอแบบนี้ผมก็ไม่เป็นนะ <laughs> ก็ครั้งแรกนะฮะไอ้ที่ว่าเจอหน้าสะพานอย่างเงี้ยที่ว่าแบบไม่ใช่เจอเหมือนกับเจอชายฝั่ง ปล่อยโยมันจมลงไปแล้วก็เอ้ยโดนอีกแล้วว่ะแม็ก เอ้ยแม็ก แม็ก ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยเริ่มมันเริ่มมัน เฮ้ยโอ้ย <laughs> กระสือกระสือ มันกระสือนะตกไปแล้วนะไม่รู้ว่าท่านเห็นหรือเปล่า มีหลากหลายสายพันธุ์ดีนะฮะ เนี่ยโปรแม็กโดนอีกแล้วนะครับ โปรแม็กทำน้ำซิ่งครับ ไหนไหนมายังมายัง เฮ้ยเฮ้ยใหญ่วะทำไมมันสู้อ่ะ นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วไปถ่ายให้ชัดๆนะครับโอ้ยสูเบลเลอร์เลย อุ้ยกระดองกระดองกระดองยกได้ป่ะเกี่ยวไหม จะเกี่ยวไหม เฮ้ย โอ้ยตัวแม็ก โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยครับกระดองฮะมาครับ สุดยอดฮะไร้เทียมทานครับไร้เทียมทานนยกให้เขาครับ ชูดิชูดิ เมืองลกแล้วสะพานเขาเนี่ยเห็นไหมเพิ่งพูดอยู่เลยเดี๋ยวมึงเช็ดด้วยนะ เออ โหแน่นอนอ่ะ เฮ้ยโดนเหมือนกันว่ะแม็ก เฮ้ยพี่ก็โดน เฮ้ย ผมก็โดนนะ มาละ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 ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้อันนี้หมึกกล้วย มาอีกตัวนะครับมาอีกตัว นะอ้าวลองนั่งที่พี่เลยไปผัดกันไม่เป็นไร แม็ก
กระเป๋าผมมันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย
หนักดิหนักหมึกแล้วไง อืมอย่าพ่นสิลูก
ไม่ได้ห่วงหาย
นี่
น้อยเพื่อผมดูกระดองตัวอย่าง
มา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 อ่ะดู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  อ่ะแล้วน้องๆมากันเต็มนะน่ารักทั้งนั้นนะทุกคน หอมด้วยหอมตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยไม่ซอย นี่แม็ก นี่แม็กได้มาอีกตัวนะ เออผมขอโทษทีว่าผมพูดดังๆไม่ได้นะครับอ่านี่สวยด้วย ระวังระวังระวัง อุ้ยนี่น้องก็ได้นะน้องก็ได้นะน่ารักมาก
ว่าทำไมหนักๆวะ
เออ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาสวยด้วย ตัวสวยเลย ล่ะแหม
โยนแต้มลงมาเลยอะ
เออมันก็มาเรื่อยๆนะ น้องก็ได้อีกแล้วนะ เออสองตัวติดเลยนะฮะคนเดียวเลยนะโอ้โหไซส์ดีด้วย โอ้ อ่ะชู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 ให้หน่อยชูให้หน่อย ถ่ายออกขอออกกล้องขอออกกล้องหน่อยนะ หันหน้ามาด้วย <laughs> โอเค โอเคครับสวยสวยสวย มาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆนะ แต่ที่นี่ห้ามเสียงดังมากนะฮะ เดี๋ยวเพราะว่าเขามีคนเรือเขานอนบนเรือเขา เดี๋ยวเขา หนวกหูแล้วเขาจะจะไม่ให้ตกเอานะฮะ โดนโดนไม่โดนจับไม่ติด จับจับจับ โดนฮะโดนฮะ อืมเต็มนะ จับโยเบาจับโยเบา มาอีกตัวครับมาอีกตัว หมึกกล้วยไซส์สวยฮะ สวยๆเลยเออ ได้หมึกศอกหมึกศอก มันจับโยเบามันจับโยเบา เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยข้างหลังโดนว่ะข้างหลังโดน เฮ้ยไม่ตัวนะ
ฝั่งนี้เขาฝั่งนู้นแล้วเขา
เอานี้แหละออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย ถ่ายคู่หน่อยถ่ายคู่หน่อยถ่ายคู่กับหมึกหน่อย
เจได้แล้ว
เออสวยครับสวยครับเออโดนกันทั่วหน้าน้องๆนะเออเริ่มสนุกยังเริ่มสนุกยัง อย่าให้หมึกอย่าให้หมึกมันทำอย่าให้น้ำหมึกมันลงพื้นนะ น้องคนนี้เขาได้มั้งแล้วนะ นี่มามาช้าแต่มานะตัวนี้ ก็ได้กันเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ
กระดองนี้หน่อยกระดองนี้
โอ้ปล่อยมันเลยไปเอาไม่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 กล้าอย่าอย่าอย่า เดี๋ยว
ปล่อยขึ้นมาหมด
แม็กกระดองหรือขี้ ขี้ขี้คนเรือเปล่าแม็กอย่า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 ปล่อยมันไป อย่าอย่าไม่เอามันอย่าบอกว่าอย่าอย่า จะไปทำมันเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปล่อยน้องไป
งูมันจะตักมันตาม อย่าจับ
ปล่อยน้องไปปล่อยน้องไปดู <laughs> ดุด้วยนะ อ้าวนั่นไงติดจนได้แม็กมึงอะมึงอะแบบเหี้ยมึงอะ ไม่เห็นด้วยเลยอย่างเงี้ย ไม่งามไม่งาม นู่นได้อีกแล้ว นี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอ๊ะคนนี้คัดไซส์อะคนนี้คัดคัดไซส์เล็กเท่านั้น <laughs> มามาตัวเล็กไหนโอ้โหทำยังไงเนี่ย ยกขึ้นเฉยๆก็ได้เหรอลูก นะ เอ้ย น่ารักมากน่ารักมากเนี่ย เด็กโยก โยกคันเฉยๆก็ติดนะหมึกเนี่ย ใหญ่ที่ไหนเท่าเดิมเลย <laughs> โอ้มาเรื่อยๆนะเออไม่ธรรมดานะ หมดยังหมดฝูงยังเยอะยังเยอะยังไหนไหนพี่ดูหน่อย นี่ นี่ ผลงานน้องใช่ไหมครับ เห็นไหมปิดไฟก่อน นี่ผลงานน้องๆเขานะ หลายตัวเนี่ยมันสิบตัวเลยนะครับเนี่ย แน่นอนแน่นอน ไหนมีคนไหนยังไม่ได้มั่งครบได้ครบทุกคนยัง
ผมครับ
เอ้ยไอ้ฟุกได้ยัง
ผมยังไม่ได้เลยครับ
อย่าอย่าเอ๊ะมันเป็นมันเป็น เฮ้ยโดนว่ะ
เย้
เฮ้ยมาว่ะ
พี่เหรอ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตัวเท่าน้องเมื่อกี้แหละ นี่ผมได้มาอีกตัวแล้วครับ
มาแบบพี่อะ
เออต้องตึงให้ต้องให้สายตึงตลอดหอมมาวะหอมไม่กล้วย กล้วยกล้วยโหเล็กเล็กกว่าเพื่อนเลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะเล็กใหญ่ แต่ตัวนี้เก็บตัวนี้เก็บ แต่เล็กแต่เล็กสุดๆก็ปล่อยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบตีสองแล้วนะครับแต่ผมก็ว่าจะพอดีกว่าเพราะน้ำมันก็ตายแล้วด้วยนะ อืมก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะโหผมตื่นไม่เคยตกได้เยอะอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับอันนี้รวมของเด็กๆด้วยนะ อ่ะ อันนี้ของเด็กๆนะครับนี่ ส่วนมากจะเป็นหมึกกล้วยนะแล้วก็มีหมึกสายตัวหนึ่งนะครับของน้องๆนะฮะที่มาตกกันนะ นี่ของผมของผมของผมกับแม็กนะฮะนี่ โอ้ถือว่าใช้ได้นะสำหรับผมนี่ถือว่าเยอะละ มีหมึกกระดองตัวหนึ่งนะฮะแล้วหมึกหอมสองตัวเหลือเป็นหมึกหมึกกล้วยนะ เออ <laughs> ผมต้องขอโทษด้วยนะว่าที่หมายเนี่ย ผมพูดไม่ได้พูดไม่ได้จริงๆเพราะผมกลัวว่ามีปัญหานะเออเอาเป็นว่าใครอยากรู้ก็ ทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมบอกให้หลังไมค์นะ <laughs> วันนี้สนุกมาก ขอบคุณมากนะเด็กๆที่มาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณมากนะครับอ่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายเลยเร็ว <laughs> วันนี้ก็เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย